ประเทศเราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตสินค้าไอ้พวกแหล่งผลิตไอ้ไอ้ผลผลิตทางด้านการเกษตร ถามว่าผลผลิตทางการเกษตรเอ๊ะทำไมมาทำพลังงานได้เอาแล้วถามว่าฟอสซิลมันไม่ใช่ผลผลิตทางการเกษตรเมื่อก่อนนี้เหรอ ก็ใช่ ซากพืชซากสัตว์ทั้งนั้นน่ะ นะครับแต่ว่ามันอัดกันอยู่หลายร้อยล้านปีไง มันก็ concentrate มันก็มีความเข้มข้นงั้นการเอามาใช้มันก็ถึงแม้ว่าเราจะต้องขุดลงไปหามันแต่มันก็ใช้ได้สะดวกกว่าถูกไหม แต่ถ้าเราจะใช้พืชใช้สัตว์ที่มีอยู่ปัจจุบันเอาไปทำเป็นพลังงาน โดยเฉพาะพืชเนี่ยพวกไบโอแมสเนี่ย สัตว์นี่ก็พวกนั่นไงฮะพวกพวกพวกไบโอแก๊ส พวกพืชเนี่ยถ้าจะเอาไปใช้เนี่ยมันก็ทำได้แต่ว่าเนื่องจากความที่มัน มันไม่ concentrate มันไม่อัดแน่นเหมือนกับเหมือนกับพลังงานฟอสซิล มันก็ต้องใช้เทคโนโลยี มันก็ต้องใช้ความปริมาณที่มันเยอะ นะพอใช้ปริมาณที่มันเยอะเอาเจอปัญหาอีกแล้ว เจอปัญหาว่าไปแย่งพืชอาหาร นะครับผมก็เรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยยังมีศักยภาพในเรื่องของการผลิตพืชอาหารอีกเยอะมาก ถ้าเราเน้นในเรื่องของยิวเรื่องของการผลิตอาหารให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้วยการพัฒนาพันธุ์ การพัฒนาวิธีการเพาะปลูก การให้น้ำ หรือว่าการใช้เครื่องยนต์กลไกเข้าไปช่วยเหลือ ตรงนี้ผมคิดว่าเรามีศักยภาพที่เราจะผลิตพืชพลังงาน โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียน ส่วนที่เป็นพืชอาหารได้เลยตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเห็น งานวิจัย แต่ทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มีทั้งเรื่องของทางเลือกมีทั้งเรื่องของวิกฤตที่เราเจออยู่เนี่ย ผมก็อยากจะมองวิกฤตตรงนี้ให้มันเป็นโอกาส ถามว่าโอกาสอะไรที่มันจะเกิดขึ้น โอกาสก็คือการทำความเข้าใจกับประชาชนการทำความเข้าใจกับคนในชาติ คืนความสุขอย่างเดียวไม่พอครับ ขอให้คืนความรู้ไปด้วย เพราะถ้าคนในชาติเนี่ยมีความเข้าใจว่าเรากำลังเจอวิกฤตมีความเข้าใจว่าประเทศไทยเราไม่ได้นั่งอยู่บนกองน้ำมันใหญ่ ถ้ามีความเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนในชาติจะต้องมาช่วยกัน เรื่องของทั้งเรื่องของประหยัดด้วยแล้วก็เรื่องของการยอมรับ เรื่องของการหาทางออก ที่มันเป็นทางออกร่วมกัน ไม่ใช่ทางนี้ฉันก็ไม่เอาทางนู้นฉันก็ไม่เอาแต่บ้านฉันฉันก็ยังจะเปิดแอร์นอนอยู่ทุกคืน